สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับ กระแสวันนี้นะฮะเรื่องราวของทาง สามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์วินแล้วไปเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกับรปภคนหนึ่งสุดท้ายแล้ว ภรรยานะฮะของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์วินเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นคุณป้าท่านหนึ่งอายุเยอะแล้วคุณผู้ชมครับ ใช้มีดปลอกผลไม้นะฮะแทงไปสองแผลที่รปภสุดท้ายรปภเสียชีวิตนะครับ เรื่องราวเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะฮะแต่แน่นอนครับวันนี้ ลูกสาวของทางคุณป้าซึ่งเป็นคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะมานั่งในรายการของเรานะครับแล้วก็บอกว่าอยากจะขอโทษนะฮะสำหรับครอบครัวของผู้สูญเสีย แล้วก็ยังบอกด้วยว่าอยากจะให้สังคมนั้น ให้อภัยเธอด้วยให้อภัยครอบครัวเธอด้วยเพราะตอนนี้เธอโดนกระหน่ำซ้ำเติมหนักหนาสาหัสนะฮะแต่วันนี้นำเสนอไปแบบตามข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้มีการเข้าข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็ยังมีทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะจะมาชี้ข้อเท็จจริงของข้อกฎหมายด้วยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเข้าข่ายอะไรกันแน่ป้องกันตัวเองไหมหรือว่ารู้แก่โทสะหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้เดี๋ยวฟังทางทนายรณรงค์ด้วยนะครับวันนี้ขอต้อนรับสองท่านครับคุณคมคายนะฮะแล้วก็ทนายรณรงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ ก่อนอื่นคงต้องขออนุญาตนะฮะวันนี้เราพูดกันตามข้อเท็จจริงนะฮะไม่ได้มีการช่วยเหลือหรือให้ข้อมูลทางด้านข้อกฎหมายกับทางคุณพี่นะฮะ ขออนุญาตเรียกพี่แหม่ม
ค่ะ
พี่แหม่มเป็นลูกของทางคุณป้าพะเยา
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณป้าพะเยาอายุเท่าไหร่นะฮะ
หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ดปีนะครับอยู่แถวแถว
เอ่อรามสองค่ะ
อ่าก็คือคุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำอาชีพเป็นขี่มอเตอร์ไซค์วินแล้วตัวพี่ล่ะฮะ
ใช่ค่ะ ขี่วินด้วยค่ะ
อยู่วินเดียวกันไหม
วินเดียวกันค่ะ
วินเดียวกันโอเควันนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ มันเกิดที่ว่าพ่อเข้าไปส่งผู้โดยสารในซอย
ครับ
แล้วคนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุ แล้วเขาก็รอเคลมประกัน
อุบัติเหตุอะไรครับ
เอ่อรถเขาจะเลี้ยวเข้าทางจอดตรงนั้นแหละค่ะ
เป็นรถเก๋ง
รถเก๋งค่ะ
ครับ
เขาจะเลี้ยวเข้าทางจอดตรงนั้น แล้วเขายังไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว แต่เขาเปิด อันนี้ฟังจากพ่อนะ เพราะพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
แล้วเขามาเปิดตอนอีกทีคือจะเลี้ยว ซึ่งพ่อชิดซ้ายมาไปส่งผู้โดยสารข้างข้างในซอยอ่ะ
อืม
มันก็ไม่พ้นกัน
ก็ไปเฉี่ยวชนกัน
ใช่มัน
รถพ่อล้ม
ล้ม
อ่ายังไงต่อฮะ
ทับ ทับผู้โดยสาร ที่แรกพี่ไม่รู้ว่ามีผู้โดยสารพี่เข้าไปดูเขาแล้วรอบนึง
อืม
ระหว่างที่ประกันยังไม่มา พี่ว่าเออไม่เป็นไรใช่ไหมงั้นหนูไปวิ่งรถต่อ พี่ก็เลยว่าอย่างนี้ พอ อีกสักพักหนึ่งเพราะว่าน้องผู้โดยสารที่เข้าไปส่งอ่ะเขาอยู่บริษัทเดียวกับแฟน
แฟนพี่
ใช่เขาก็โทรไปบอกแฟนว่าเนี่ยโดนวินทิ้งนะไม่เข้ามาส่งต่อเกิดรถล้มอยู่ข้างนอก
อ่า คือก็บอกว่าพ่อพี่เนี่ยทิ้ง
ใช่แต่คราวนี้พี่ก็เลยเข้าไปถามอีกอีช็อตที่มีเรื่องเนี่ย
อ่า อ้าวแล้วอยู่ดีๆแม่มาเกี่ยวอะไร
พ่อโทรให้แม่ไปเอาสำเนารถมาให้หน่อยรถพ่อประกันจะเอาสำเนารถคันนี้พ่อไม่ได้พกมา
อ๋อก็คือพอมีปัญหากระทบกระทั่งคือเป็นเรื่องของรถเก๋งคันหนึ่งกระทบกระทั่งกับรถพ่อพี่เป็นมอเตอร์ไซค์วินเนี่ยนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยคือพ่อต้องใช้เอกสาร
ใช่ ใช่
ในการที่จะเคลียร์กับประกันของรถคันนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยใช้ให้แม่เนี่ยตอนนั้นแม่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านยังไม่ออกมาให้หยิบออกมาด้วย
อ่าให้แม่เอาเอกสารออกมาให้พ่อด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะแม่คือแม่พะเยาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะหลังจากนั้นยังไงต่อ
ก็คือว่าพี่ก็เข้าไปถามว่าพ่อประกันมายังบอกเขาด้วยนะว่ามีผู้โดยสารเจ็บ
อืม
แล้วกุญแจรถมันหักมันซึ่งไปส่งต่ออีกไม่ได้พี่เข้าไปบอกพ่อเท่านั้นแล้วพี่ก็จะออกมาแล้วพอดีแม่มาพอดี
ตรงนั้นเป็นบริเวณไหนที่ไปจอดรถกันเนี่ย
เอ่อขาออก
ขาออกจากอะไร
ขาออกคือมุมขาออกจากรถลานจอดรถอันนั้นน่ะ
ลานจอดรถของที่ไหนฮะ
ของที่บางนาทาวเวอร์ที่มีเรื่องอะค่ะ
อ่ะโอเคเป็นมันเป็นอะไรตรงนั้นเป็น
เอ
อพาร์ตเมนต์เป็น่ตึกทำอะไรตึก
อเป็นซอยเข้าไป
เป็น
มี
เป็นมันเป็นตึกอะไรบางนาทาวเวอร์
ตึกบางนาทาวเวอร์ค่ะ
อ่าเขาทำอะไรกันที่นั่นรู้ไหม
มีสำนักงานเยอะแยะอะไรเงี้ย
อ่าเป็นตึกสำนักงานนะขออนุญาตอ่าเป็นตึกสำนักงานโอเคยังไงต่อฮะ
แล้วคราวนี้ พอพ่อ กุญแจหักปุ๊บเนี่ยประกันก็รอเอกสารอีกสักแป๊บนึงแม่ก็เข้าไปต่อแม่เข้าไปต่อบอกว่าเอาเอกสารมาให้แล้วอยู่รปภเขาออกมาว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีเขาตะคอกใส่เราเราพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็จะไปแล้วมาบอกประกันแค่นั้นเพราะว่าพี่ไม่มีตังค์จ่ายเดี๋ยวประกันเขาไม่รู้
ครับ อืม อ่า คือ ขอโทษตรงนั้นเป็นมันมันมันเป็นลานจอดรถถูกไหมฮะ
มันเป็นซอยตรงที่พ่อพ่อกับพี่จอดอ่ะมันเป็นซอย
เออ
แล้วลานจอดรถมันจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ครับ
พี่ก็อยู่ข้างนอกลาน
อ่ะผมขออนุญาตมันเป็นแบบนี้ถูกไหมนี่เป็นลานจอดรถเขาแล้วนี่เป็นซอยถูกไหมอ่ะผมขออนุญาตนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นซอยเข้าไปแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะเป็นซอยเข้าไปแบบนี้นะ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้ถูกไหมฮะแต่ทีนี้พี่ไปจอดค้างกันอยู่ตรงนี้ตรงไหน
ไม่ไม่ พี่จอดอยู่ตรงมุมนี้เลย
อ่าขวางไหมขวางทางเข้าไหม
ไม่ขวางค่ะเพราะว่ารถพี่อยู่ทางออกเพราะตอนเช้ายังไม่มีรถออกมีจะมีแต่รถเข้า
คือจริงๆต้องเข้านี่ปุ๊บก็จะเป็นลานจอดรถ
ใช่ค่ะ
ป้อมรปภเขาอยู่นี่
ป้อมรปภอยู่ตรงกลางเลย
ป้อมขอโทษนะ
ตรงตรงนี้
อ่าอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะฮะคุณผู้ชมอ่าป้อมผมไม่มีกราฟิกมีแต่อันเนี้ยอ่ะนี่นะเป็นอันนี้นะนี่นะเป็นป้อมรปภนะ อันนี้ทางเข้านะทางเข้าทางออกถูกไหม
ทางเข้าทางออกทางเดียวกัน
อ่าทางเดียวกันนะฮะ มอเตอร์ไซค์ของป้ากับพี่เนี่ยไปจอดอยู่ตรงนี้ ก่อนที่จะไปถึงทางเข้าทางออก
มันเลยทางเข้า
อ่ะนี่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 
มันเลยทางออกมาแล้วใช่แน่มุมนี้เลย
อ่ะคุณจอดตรงมุมนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าพอเสร็จแล้วยังไง
ก็คือเขามาไล่เขามาไล่บอกว่าพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะไปแล้วรถมันรถรถมันเข้าฝั่งนี้ มันคนละเลนกันซึ่งตอนเช้ามันยังไม่มีรถออก
อืม
มันมีมันจะมีแต่รถพนักงานเข้าไปจอด
ครับ
แล้วคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวก็จะไปแล้วแล้วแม่เขาเลยบอกว่ากูเอาเอกสารแม่เป็นคนพูดไม่เพราะเขาเป็นคนบ้านนอก กูเอาเอกสารมาให้เขาแป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็ไปแล้ว
อาจจะไปบอกแบบนั้นสิเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคนต่างจังหวัดพูดไม่เพราะซะหมดเอาเป็นว่าคือคุณแม่เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเพราะอ่ะโอเคยังไงต่อฮะ
<laughs> ใช่ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไม่ยอม เขาบอกว่าที่ของกู
อืม
ใครมาจอดไม่ได้
อันนี้ใครพูด
รปภพูด
บอกว่าที่ของกูใครจอดก็ไม่ได้
ใช่ ใช่
อ่ายังไงต่อฮะ
แล้วพี่ว่าก็จะไปแล้วแป๊บเดียวเองมันก็เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
แล้วยังไม่ทันไรเขาก็ท้าทายแล้วก็เดินเข้ามาดันอกแม่แบบนี้
อืม ตอนนั้นพี่อยู่ด้วย
อยู่
แล้วเท่าที่ผมเห็นในภาพพี่อุ้มเด็กอยู่คนหนึ่ง
เป็นหลาน
อุ้มอยู่ข้างหน้าเลยถูกไหมฮะอ่ายังไงต่อหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ แล้วนี้พอไปดันแม่เขาก็บอกว่ามึงจะทำไมกับกูมึงจะทำอะไรกูเขาก็ผลักออกผลักออกเพราะเขาเดินเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วพอผลักออกแล้วมันก็ไม่ยอม แม่เขาก็กลับไปเอาหมวกกันน็อกอีก
โอเคผมขออนุญาตย้อนภาพนี้กลับไปนิดนึงฮะทีมงานครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่อันนี้คือใครอันนี้แม่ใช่ไหม
ใช่ แม่ผลักออกเพราะเขาดันอย่างเงี้ยแต่ตอนรูปดันไม่มี
เอ้า แม่แม่ผลักเขาก่อนป่ะ
แต่ตอนเขาดันไม่มีอ่ะ
อ่ะนี่แม่ผลักก่อนแต่ตอนเขาดันไปถึงพี่กำลังจะบอกรปภดันแม่พี่ก่อนเหรอ
ใช่ ดันหมายถึงเขาเดินอย่างเงี้ย
เดินเอาหน้าอกชนอย่างนี้ทำไมมีอะไรอย่างเงี้ยโดนชนอย่างนี้อ่า
ใช่ ใช่ใช่
แม่ก็เลยผลักออกงี้
ใช่
แต่กล้องมันมาแค่ตรงนี้เหรอ
ใช่
อ่ะโอเคอ่ะเพลย์ต่อฮะ หลังจากนั้น
แม่เขาก็เดินออกไปเอาหมวกกันน็อก
รปภ ไปเอาหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกอยู่ในมือเขาอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
อ่า อย่าอ๋อเหรอสิเราต้องเห็นอยู่นะ นั่นนะนะ
เขาเดินกลับไปว่ามันก็น่าจะจบแค่ตรงนั้นแล้วอ่ะ
อ่า
นี่เขาก็เข้าไปชก
ตอนนี้เหมือนเราวันนี้เหมือนเราไปต่อยเขาเลยอะในภาพเมื่อกี้
ใช่ว่าพี่ต่อยเพื่อที่ทุบให้เขาหยุดบอกให้หยุดทำพี่ก็บอกกับเขาว่าอย่าทำอย่าทำเป็นพนักงานนะอย่าทำพี่ก็บอกอย่างนี้
ครับ นี่อันนี้คือไปแทงเขานะ
ใช่เพราะตอนนั้นน่ะพี่โดนกันออกข้างนอกเพราะพี่ต้องดูเด็กอีกคนนึง
ถูกไหมฮะ ครับนี่ไปแทงเขานะฮะคราวนี้เขาวิ่งไปหยิบอะไรมาฮะ
ไม้ค่ะ เพราะแม่เขาเห็นอยู่แล้วว่าไม้อยู่ตรงนั้น
อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดภาพแป๊บหนึ่งนะฮะอ้าวพี่พี่แหม่ม หลังจากไหนลองพี่เล่าเป็นช็อตที่ผมฟังนี้หลังจากที่ครั้งแรกเลยเนี่ยรปภเดินที่พี่บอกเอาหน้าอกไปชนแม่ผลักออกหลังจากนั้นแม่เดินวนกลับไปนะฮะหลังจากนั้นมีการชกต่อยกัน
อืม
พี่เข้ามาพยายามที่จะต่อยเขาเหมือนกันเอาในภาพนะฮะนี่ครั้งแรกเลยนะตรงหน้าประตูรั้วนะฮะคลิปแรก
ต่อยใช่ เพื่อที่จะให้เขาหยุด
อาจจะให้เขาหยุดไม่หยุด
แล้วเขาก็บอกว่ามึงอย่าคิดว่ามึงมีเด็กแล้วกูไม่กล้าทำมึงนะก็โดนหลานพี่
อ่าฮะ อันนี้คือรปภเป็นคน
พูด
พูดใช่ไหมฮะ อ่า แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วนี่ก็มีคนในตลาดมาดึงพี่ออก มาดึงพี่ออกหลังจากนั้นพี่ก็จะไม่ได้มองแม่แล้วเพราะพี่มันจะมีเด็กอีกคนนึงที่แม่เขาก็เตงมาด้วย
อืม ครับ
แล้วคราวนี้เขาก็ให้แจ้งความพี่ก็มัวแต่โทรศัพท์พี่ก็ไม่ได้หันมาดูว่าเขาโดนกันตอนไหน
อ่าทีนี้ในข่าวเนี่ยที่บอกว่าครั้งแรกเลยรปภไปหยิบไม้มา เป็นไม้หน้าสามมาตีพวกพี่นั้นจริงไหม
ไม่ตอนช็อตเนี้ยช็อตเนี้ยที่เขาไปหยิบมาเพราะไม้มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วพวกพี่เห็นอยู่แล้ว
อ้าวแล้วอยู่ดีๆแม่ไปแทงเขาทำไม
อันเนี้ยพี่ไม่ทราบเพราะตอนที่แทงพี่ก็ไม่เห็นพี่มาเห็นในคลิปเหมือนกัน
แล้วแม่ไปหยิบมีดตอนไหนเพราะตามข่าวที่บอกมาเนี่ยเหมือนกับแม่พยายามจะบอกว่ารปภเนี่ยเอาไม้เนี่ยไปตีพ่อแล้วก็ตีแม่แม่ก็เลยวิ่งไปหยิบมีดออกมา
ไม่หมายถึงช็อตนี้แต่มีดพี่ไม่รู้เขาไปหยิบตอนไหน
ไม่รู้ว่าไปหยิบมีดตอนไหน
ใช่
พกติดตัวอยู่หรือเปล่า
เปล่ามีดอยู่ใต้เบาะเพราะเขาเตรียมมาเพราะว่าลูกค้าให้กระท้อนมาเขาจะไปปอกกระท้อนกินเขาเลยเอามา
มีดเป็นมีดอะไรฮะ
มีดซื้อร้านทุกอย่างยี่สิบอะความคมมันจะยาวแค่นี้แล้วนั้นจะเป็นด้าม
อืม นี่คือมีดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้คืออยู่ในถุงพลาสติกก็ยาวเหมือนกันนะ
อันนี้มีดปอกกระท้อนเหรอฮะ
แม่เขาซื้อร้านยี่สิบมาเพื่อที่จะเอาไปปอกของกิน
โอ้โหมันยาวเหมือนกันนะพี่
แล้ววันนั้นมีกระท้อนอยู่ด้วยไหม
กระท้อนอยู่ที่วิน
อยู่ที่วินเหรอ อืมแต่ไม่ได้พกติดตัวใช่ไหม
ไม่ได้พก
แต่ในภาพมัน
ครับ
ไม่เห็นว่าไปหยิบตอนไหนนะ
ไม่รู้ว่าเอา
เพราะอันเนี้ยมันจะต้องอยู่ใต้เบาะอยู่แล้ว
อ่า
แต่ไม่เห็นตอนจังหวะเปิดเบาะรถเลยนะครับ
นี่นี่ตอนเดินไปนี่ป่ะนี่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 ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ป่ะ
ยังยังไม่ถึงรถ
เนี่ยฮะคือตอนนี้เนี่ยเราเพลย์ไปเรื่อยๆนะคือตอนนี้ป้ามีมีดอยู่ยังนี่พี่เข้ามานะพี่อุ้มเด็กอยู่นะ
ไม่มี ใช่ว่าพี่ก็กันอย่างนี้แล้วเขาก็ชกพี่อ่ะ
อันนี้คือพ่อพี่นะ
ใช่
พ่อกับแม่นะนี่
พี่กำลังเอื้อมบังแบบนี้อ่ะ
นี่เนี่ยยังไม่ยังไม่เห็นไปเอามีดที่เบาะรถเลยเนี่ย
ภาพมันไม่ครบอ่ะ
แต่ภาพมันมามาต่อเนี่ยอันนี้
เนี่ย อันเนี้ยวิ่งไปแทงเขาทำไมอันเนี้ยผมงงพอเขาเดินกลับไปเนี่ย
ไอ้ภาพเนี้ยพี่ไม่เห็นว่าตอนนั้นพี่โทรโทรศัพท์แจ้งความอยู่
อ่า
พี่ยังอยู่กลุ่มนู้นอยู่เลยเขาดึงพี่ไว้อ่ะ เขากันไม่ให้พี่เข้า
ครับ แล้วเด็กเป็นอะไรไหม ที่พี่อุ้มอยู่
ตอนเช้าหน้าแดงตรงนี้แหละแต่กว่าจะได้ไปหาหมอก็หายแดงแล้ว
เคยรู้จักกรปภคนนี้มาก่อนไหมเคยเห็นเขาไหม
ไม่
ไม่เคยเห็นเคยผ่านมาวินแถวนี้เคยจอดที่บริษัทนี้ไหม
ถ้าพี่มาจอดตรงนี้ไม่เคยพี่ส่วนมากจะจอดหน้าตึก
อ่าแต่ตรงนี้ไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักกันมาก่อนถูกไหมฮะ
ไม่เคยเพราะไม่เคย
อ่า อ้าวโอเคนะครับนี่เป็นมุมของพี่นะฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่บ้าน
ก็คือพ่อก็ซึมเศร้าแหละ
อืม
ตัวแม่เองเขาก็เครียดเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาให้ถึงตายเขาแค่ว่าคือเราเราสู้แล้วเราสู้เขาไม่ได้อ่ะเขาแรงเยอะมากอ่ะทุกคนก็ห้ามแล้วแม่ก็
พ่ออายุเท่าไหร่
พ่ออายุเจ็ดสิบเจ็ด
แม่เท่าไหร่นะ
แม่หกสิบเจ็ด
แม่หกสิบเจ็ดพ่อเจ็ดสิบเจ็ดนะอ่า แล้ว มือ
ก็แม่ก็คือเสาหลักในบ้าน
อืม
แม่เขาจะหาเงินได้เยอะกว่าเพราะแม่เขาแข็งแรงกว่าแต่เฉพาะกลุ่มบ้านแม่เองมีทั้งหมดเจ็ดคนที่อยู่ในห้องเดียวกัน
ในบ้านอยู่กันกี่คน ครับ ครับ
แล้วห้องห้องพี่อยู่ข้างบนจะอยู่กันสี่คน
อืม
แล้วก็ หลานออกไปอยู่แยกห้องไปอีกสองห้อง
ครับ
รวมทั้งหมดน่าจะสิบสิบสองคน
ในมุมของพี่แหม่มเองอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นน่ะถามจริงๆเอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะ แม่ไปด่าเขาก่อนไหม
ไม่ เพราะพี่ก็อยู่ตรงนั้นพวกพี่โดนว่าก่อน
เขาว่าบอกว่าที่ของกูมึงจอดไหมอ่า
มาจอดตรงนี้ไม่ได้ มาจอดตรงนี้ไม่ได้พี่บอกมันไม่ได้ขวางทางออกเอ้ยมันไม่ได้ขวางทางเข้านะตอนนี้อยู่ทางออกแล้วแป๊บเดียวก็จะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว
อ่า
เขาก็ไม่ยอม
แล้วอะไรเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้รปภถ้าเป็นไปตามที่พี่กล่าวอ้างนะรปภเขาเดินเข้าเอาเอาเอาอกไปชนแม่
แม่เขาก็บอกว่ามึงไม่เห็นหรือไง ว่ารถกูมีเรื่องอยู่มันเป็นอุบัติเหตุรอแป๊บนึงจะไปแล้วเอกสารให้ประกันแป๊บเดียว
อ่าผู้หญิงคนนั้นก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ผู้หญิงคนไหน
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถน่ะ
ไม่รู้พี่ไม่เห็นเขา
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาออกมาให้
เขาเข้าไปจอดแล้ว
เขาให้เขาให้ข่าวนะ
อืม
เขาบอกบอกว่าทางแม่เนี่ยไปจอดขวางจริงๆ
ไม่ขวางก็อยู่ตรงนั้นเลยตั้งตั้งแต่เกิดเรื่องรถอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่ได้ขวาง
ไม่ได้ขวางรถจอดสามคันเรียงอยู่ตรงนั้นเลยรถพ่ออยู่ตรงกลาง
ไอ้คำว่าขวางที่เราเข้าใจนี่หมายถึงขวางยังไง
ขวางรถเข้าออกไม่ได้
อันนี้ยังเข้าออกได้เราเลยไม่เรียกว่าขวางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือในมุมของที่เขาบอก
อันนี้นี่ที่เขาเข้าใจไง
อ่าฮะแต่ในมุมพี่พี่มองยังไง
แต่ถ้า คือมันขวาง
ถ้าอย่างนี้ถือว่า
แล้วเอาภาพมาเปิดดูก็ได้มันมีตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมันขวางทางเข้าออกให้เข้าออกได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้ไอ้เข้าได้ไม่เถียงแต่ว่ามันมันมันจอดตำแหน่งเนี้ย
อ่ะ เอาเอารูปด้านหน้ารูปด้านอันนี้นี่รถพี่ใช่ไหม
ใช่คือพี่คือพี่จะไปแล้วไง
อ่าเนี่ยจอดอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ป่ะ นี่รถพี่ป่ะ
ใช่
สองคันนี้ใช่ไหมฮะ
คันคันเนี้ยคันนอกเนี่ยคือรถแม่ คันกลางคือรถพ่อที่เกิดเหตุ
อ่า ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าขวางไหมพี่
ก็ถือว่าขวางนะครับ
ถือว่าขวางนะ
มันก็ทางเข้าออกเขาถ้าเรากระเถิบหน่อยนึงก็ไม่ขวางแล้วจะเห็นว่ามันมันกินมันมันสักหน่อยนึงเท่านั้นเอง
ใช่
ขวางแต่ไม่ได้เต็มลำ
แต่พี่ก็บอกเขาแล้วว่าพี่จะไปแล้วพี่มาบอกเขาแค่นี้เอง
ไม่ได้เต็มลำ
อืม
แต่พอดีเขามันมาการมีการตอบโต้กันก่อนไง
ครับ
มันก็เลยพัวพันขึ้นมาที่ยังไปไม่ได้
อ้าวโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งตอนนี้แม่ต้องต้องประกันเท่าไหร่
ยังไม่ทราบค่ะ
ยังไม่ทราบต้องประกันเงินเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ศาล
ตอนนี้เดินทางไปที่ศาลเรียบร้อย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้ต่อนะครับเดี๋ยวจะโฟนอินหาทางญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณเอนะฮะเป็นญาติของรปภผู้เสียชีวิตนะครับสวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเอครับผมกรรชัยนะ
ค่ะ
คุณเอครับก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ่อคุณเอเป็นพี่ของรปภใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณเอครับเอ่อตอนนี้ครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
ก็คืออยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ
ตอนนี้เอาศพกลับไปที่ไหนครับ
ตอนนี้แม่กำลังเดินทางเอาศพน้องกลับไปจังหวัดตากค่ะ
ครับผมเอ่อคุณเอครับผมเห็นคุณเอเนี่ยให้สัมภาษณ์มาบอกว่าทางเอ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบขรึมไม่ค่อยสุงสิงกับใครจริงไหมฮะ
เออใช่แต่คือว่าขอแก้ข่าวตรงนี้เลยนะว่าที่สติไม่ดีคือภาษาชาวบ้านเราเรียกอะ
ครับ
แต่คือจริงๆน้องสมาธิสั้นเพราะว่าการที่หนูพูดไปว่าสติไม่ดีคือแบบ
อ๋อ
คือเราเราเรียกตามความเคยชินเราอะนะแล้วคือมีข่าวบางสำนักก็คือว่ามาถามหาใบจิตเวชกับน้องมาถามยาที่น้องกินอะไรเงี้ยเราเฮ้ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ใช่
ครับ
ซึ่งน้องไม่ต้องไปรับการรักษาอะไรขนาดนั้นน้องไม่ได้เป็นขนาดนั้น
ครับผมคือตอนแรกที่ข่าวออกมาคือบอกว่า
คือถ้า ถ้าถ้าเรียกภาษาเป็นทางการคือว่าน้องสมาธิสั้น
อ่าเข้าใจฮะแต่ตอนแรกที่ข่าวออกมาคือมีสำนักข่าวไปรายงานว่าน้องน้องของเราคือรปภผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกสติไม่ดีถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะที่แรกพี่พูดไปอย่างนั้นแต่คือในความความหมายอะคือว่าน้องเป็นสมาธิสั้นเพราะว่า
อ่าซึ่งไม่ใช่นะซึ่งจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นข้อเท็จจริงไม่ใช่อย่างนั้น ครับครับ
การที่พี่พูดไปอย่างนั้นแล้วอยู่ดีๆพวกสื่อก็ไปตีความหมายคือว่าน้องเป็นรักษาพวกจิตเวชน้องต้องกินยาน้องต้องมีใบน้องต้องอะไรคือมันไม่ใช่
อืม ครับผม
ค่ะ
เอ่อพี่เอครับตอนนี้ทางเอ่อลูกสาวนะฮะของของของเอ่อป้าพะเยานะฮะที่เป็นที่เป็นคนก่อเรื่องเนี่ยนะฮะตอนนี้นั่งอยู่ในรายการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอ่อ
ค่ะ
เรื่องนี้ทางพี่แหม่มอยากจะบอกอะไรกับทางญาติเขาไหม
ก็อยากจะขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่าทางแม่เองก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาถึงแก่ชีวิต เพียงแต่ว่าอยาก อยากให้แค่เขารู้สึกเจ็บแล้วก็ให้หยุดการกระทำเพราะว่าเขายังไม่ลดละกับพวกเราแล้วพวกเราก็สู้เขาไม่ได้ ค่ะ
คือ ไม่ไม่ คือมุมมองอยากจะบอกเขาแบบนี้เหรอครับ
ก็อยากจะขอโทษเขาอะค่ะ
อ่า
อยากอยากจะขอโทษว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นขนาดนี้
ครับพี่พี่เอครับมองมองไงครับเรื่องนี้
ค่ะ
พี่เอมองยังไงครับสำหรับ
ก็คือว่า สามรุมหนึ่งอะน้องน้องก็เจ็บมากแล้วทำไมถึงก็ต้องต้องเอามีดใช้อาวุธเอามีดมาแทงมาอะไร
อันนี้คือคำถามที่อยากถามถูกไหมฮะ
คือมันมันก็เป็นภาพที่หดหู่นะพี่เห็นแล้วก็คือเสียใจกันทุกคนอะแบบ แม่งน้องน้องเราโดนโดนลุมอะ
ครับ
โดนลุมน้องเราก็เจ็บมากพอแล้วอย่างว่าแหละคนเป็นพูดได้คนตายพูดไม่ได้พี่
อืมจริงครับอันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกพี่เลยนะฮะ เอ่อเรื่องเรื่องนี้พี่จะเดินเดิน
ค่ะ คือสามสามลุมหนึ่งเขายังพูดว่าของเขาสู้ไม่ได้อีกเราก็และของเราคนเดียวซึ่งน้องอ่ะก็แขนแขนน่าจะไม่ดีข้างหนึ่งนะพี่ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ
ครับ
น้องโดนน้ำร้อนลวกเหมือนแขนเหมือนเส้นยึดข้างหนึ่ง
ครับ
น้องชายอ่ะ
แต่เรื่องนี้พี่เอจะดำเนินการให้ถึงที่สุดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะคือว่าทางบริษัทเขาก็ดำเนินการ เอาเรื่องถึงที่สุดอะค่ะ
ครับผม อ้าวโอเคพี่เอมีอะไรอยากจะฝากบอกอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีอะไรอยากฝากบอกเลยค่ะ
ครับผม เอาละครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับพี่เอครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะครับพี่เอครับ คุณครับ
ค่ะ
คือพี่เอแกก็บอกมาบอกแกไม่สบายใจเพราะตอนแรกมีสำนักข่าวไปนำเสนอบอกว่าน้องชายแกสติไม่ดีซึ่งจริงแล้วไม่ใช่
ครับ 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 ครับ
นะฮะแต่น้องเนี่ยมีสมาธิสั้นนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงของพี่เอที่บอกมา
ครับ ครับ
และแกก็บอกมาอย่างที่ได้ยินนะฮะบอกว่าสามรุมหนึ่งยังจะบอกสู้ไม่ได้อีกหรือ
แต่พี่ก็ไม่ได้ลุมเขานะเพราะพี่ไม่ได้เข้าไปหาเขานะพี่ก็โดนกันออกมาเหมือนกันแต่ครั้งแรกอะที่พี่เข้าไปอะคือพี่จะห้ามเขาพี่ก็บอกว่าเตือนสติเขาว่าเป็นพนักงานนะอย่าทำแบบนี้แต่เขาเงื้อมือใส่พี่ก่อน
อุ้ย ฮะ ฮะ
แล้วพี่มีเด็กพี่ก็ต้องสู้
อืมอันนี้คือมุมของพี่นะ
ใช่
อ่ะ
จังจังหวะไหนที่พี่ไปเตือนสติเขาอะครับ
เนี่ยที่พี่เดินเข้าไปอ่ะ
มือตุนสติด้วยมือไง
พี่ห้ามเขาแล้วพี่บอกเขาแล้วว่าอย่าทำอย่าทำพี่พี่อย่าตั้งแต่พี่ลงจากรถแล้วแต่เขาก็ไม่หยุดแล้วถามว่าเราเป็นลูกอ่ะเราเห็นเขาทำพ่อแม่เราอย่างเงี้ยเราจะหยุดได้เหรอ
พยายาม อืม
เราก็ต้องกันบ้างให้เขารู้สึกเจ็บบ้างว่าเออเนี่ยเขาทำรุนแรงเกินไปนะแล้วเขาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่วันนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคือผลผลที่เราเสียหายคือเราทำให้เขาเสียชีวิต
เราเสียหายเหรอครับ
เขาเสียหายดิ
ไม่ใช่เขาเสียหาย
อ่า
ว่าเขาเสียหายด้วยว่าเขาอะถึงแก่ชีวิตโดยที่วันนั้นน่ะที่เกิดเรื่องแม่ยังไม่รู้เลยว่าเขาเสียชีวิตไปรู้ที่สอนอ
ครับ
แต่เขานอนเสียชีวิตอยู่แถวนั้นนะครับ
เราไม่เห็นค่ะเพราะว่ามีรปภดึงเข้าไปข้างในเขาก็เดินเข้าไปปกติ
ครับ
วันนั้นน่ะ
คือคือผมถามอย่างนี้ผมถามทางพี่รณรงค์นิดนึง
ครับ
สมมุติว่ากรณีนี้มันเข้าข่ายไหนเข้าข่ายแบบเอ่อ ป้องกันตัวเอง
อืม
แล้วไปแทงเขาหรือรู้แก่โทสะหรืออะไรยังไงฮะตอนนี้
ครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีเรื่องวิวาทกันอยู่แล้วเนี่ย มักจะชอบอ้างว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเปิดก่อน อีกฝั่งนึงทำร้ายร่างกายก่อน เขาก็เลยป้องกันตัว อันนี้เป็นคำที่ใช้อ้างกันบ่อยๆ แต่ทีเนี้ยในทางกฎหมายครับ การอ้างแบบนั้นเนี่ยต้องดูพฤติกรรมหลายๆอย่างประกอบด้วย
ครับ
อย่างในกรณีแบบนี้เนี่ย ต่างฝ่ายเนี่ยต่างมีเรื่องกัน พร้อมจะมีเรื่องกันเรียกว่าสมัครใจทะเลาะวิวาท
อืม
ในระหว่างการวิวาทเนี่ยในทางกฎหมายจะมาอ้างบันดาลโทสะก็ไม่ได้ จะมาอ้างป้องกันตัวก็ไม่ได้
ครับ
เพราะต่างคนต่างพร้อมเข้าไปสู่ความเสี่ยงภัยเอง ทีเนี้ยในการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยต้องแยกกันว่า ทำร้ายหนักทำร้ายเบา หรือตั้งใจเอาให้ตาย
อืม
อย่างในกรณีที่การถ้าถ้าเรื่องเนี้ยถ้าไม่มีการใช้มีดนะ แค่ไม่มีมีดตัวเดียวเนี่ยผมว่าทุกอย่างจบไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ต้องมาสูญเสียขนาดนี้ แต่เมื่อมันมีมีดต้องบอกอย่างหนึ่งครับ การแทงถึงสองครั้งเนี่ยศาลฎีกาท่านบอกเลยว่าเจตนาฆ่า
อุ้ย
การแทงสองครั้งเนี่ยครั้งแรกข้างหน้าครั้งที่สองข้างหลัง
ครับ
การแทงหนึ่งครั้งเนี่ยบางครั้งถ้าตำแหน่งที่แทงเป็นตำแหน่งสำคัญก็เจตนาฆ่าเหมือนกัน
ครับ อันนี้คือตามข้อเท็จจริงเลยนะฮะพี่พี่รับได้ใช่ไหมฮะในสิ่งที่พี่กำลังได้ยินอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีเนี้ยในประเด็นที่ทนายความเขาต่อสู้คดีกันในศาลเขาจะดูอย่างเดียวว่าตำแหน่งที่แทงถ้าสมมุติแทงแค่แผลเดียวนะถ้าแผลเดียวนะเขาจะจะสู้ว่าไม่ได้ตั้งใจเอาให้ตายตั้งใจแค่ทำลายร่างกายเพราะอัตราโทษต่างกันแต่เนื่องจากว่ากรณีนี้มันแทงสองรอบ
อืม อืม ครับ
มันมันเถียงไม่ได้เลยอะว่าตั้งใจแค่ทำลายร่างกายหรือตั้งใจแค่ให้หยุดอยู่ตรงนั้น
ครับ อืม
คืออันนี้มันคือตั้งใจเอาให้ตายเลยอะ
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าทางฝั่งนี้เขาบอกว่าแม่เขาสูงอายุ พ่อสูงอายุ ถูกทำร้ายร่างกายคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือ ต้องขอโทษอย่างหนึ่งนะครับคนแก่ทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกจับ
อืม นี่ไง
มันไม่ได้มีกฎหมายบอกว่าถ้าคนแก่แล้วไปแทงใครแล้วไม่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าเมื่อเมื่อศาลตัดสินว่าผิดแล้วเนี่ยถ้าสำนึกผิดแล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำในกรมราชทัณฑ์เขาจะมีวิธีการดูแลผู้สูงวัยอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองแต่ก็ต้องติดคุกนะครับ
ครับ ครับผม อ่าทีนี้ย้อนกลับมาทางพี่แหม่มนิดนึงพี่แหม่มทราบไหมว่า ล่าสุดเนี่ยคุณแม่ของรปภท่านนี้ นะฮะที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับแม่เนี่ย เสียใจมากบอกโซ่มันขาดออกจากชีวิตเธอเลยเธอบอกเธอเองเนี่ยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเหมือนโซ่เนี่ยที่รัดกันเอาไว้ วันนี้ลูกชายแกตายไปเนี่ยแกโซ่ขาด ทั้งเนื้อทั้งตัวแกมีตังค์อยู่เท่าไหร่รู้ไหมฮะสี่สิบสี่บาท เดี๋ยวลองฟังดูฮะ
เขาก็จะส่งเงินให้แม่ใช้ดูแลแม่เพราะว่าแม่ไม่ค่อยแข็งแรงแม่เป็นโรคเข่าเสื่อมนี่แหละแม่จะทำยังไงก็ทำใจไม่ได้เนาะเพราะว่าปกติแล้วมันมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ อ่า ตอนนั้นที่ทำงานอยู่ที่ตากเงินเดือนแค่ สามพัน บาทเขาสามารถเก็บเงินซื้อรถมอไซค์ซื้อตู้เย็นซื้อโทรทัศน์ซื้อเครื่องเสียงอะไรใส่บ้านใส่ห้องเขาได้มันคือมันมันขาดมันขาดมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเหมือนกับ โซ่ที่มัดกันไว้แล้วที่นี้โซ่มันขาดออกอะค่ะคือเมื่อทำแล้วแม่ก็จะ เอาส่วนตรงเนี้ยทำไว้ให้เขาต่อไป
ครับผมเอ่อผมถามพี่นิดนึง การที่พี่มีเด็กอยู่ในตัวผมไม่ได้ว่าพี่นะ มีเด็กอยู่ในตัวอายุเท่าไหร่ฮะ
เก้าเดือนย่างสิบเดือนค่ะ
โหเด็กไม่ถึงปีเหรอครับ
ไม่ถึงค่ะ
แล้วการที่พี่เข้าไปลุยกับรปภแบบนั้นพี่ไม่กลัวว่าอันตรายจะเกิดขึ้นกับเด็กเหรอพี่
พี่ไม่มีใครช่วยอ่ะพี่ก็กลัวพ่อแม่พี่ตายเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแค่ไหนเพราะเขาก็รู้กับโทสะเขาก็โมโหมากเหมือนกัน พี่ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เขาจะ ไปเอามีดมาตอนไหน
อือฮึ
พี่ก็ไม่เห็น
แต่พี่ทราบใช่ไหมครับทุกวันนี้สังคมโซเชียลเองหรือสังคมคนภายนอกเองอะมองว่าสิ่งที่ทางคุณป้าคือคุณแม่ของคุณพี่แล้วตัวคุณพี่หรือว่าคุณพ่อเนี่ยที่ได้ทำแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็รู้ทราบค่ะ
ทราบใช่ไหมฮะ คือพูดง่ายๆคือเขา เขาถล่มเลยล่ะคือเขาด่าเลยว่าว่าว่ามันเป็นสิ่งที่
ใช่ ใช่แต่อยากให้เขาขอวอนให้ให้เขาเข้าใจทางมุมเราบ้างว่าถ้าถึงจุดจุดนั้นน่ะถ้าถ้าทุกคนไปอยู่จุดจุดนั้นทุกคนจะทำยังไงเพราะว่าไม่มีใครช่วยเรา
อือฮึ
แล้วพ่อโดนตีแม่ก็ต้องเข้าไปช่วย
ครับ
เขาก็กลัวผัวเขาตายเหมือนกัน แล้วพอแม่เข้าไปช่วยเขาก็หันไปตีแม่พ่อก็ต้องเข้าไปช่วย
ผมแปลกใจ
มันก็พัวพันอยู่อย่างเงี้ย
ผมแปลกใจนิดนึงในมุมที่พี่พูดแบบนี้แล้วกรณีที่พ่อไอ้ที่รปภเขาหันหลังเดินกลับไปทำไมต้องเอามีดเอาวิ่งไปแทงเขาอีกเนี่ยผม
ครับ
อันเนี้ยพี่ไม่เห็นช็อตนี้ตอนที่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะพี่โดนพี่โทรศัพท์อยู่
อืม เนี่ยแหละฮะคือพี่มองยังไงเรื่องนี้
ครับ คือต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ คดีเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ถ้าถ้าผมเป็นญาติรอพอนะ ผมดำเนินคดีทั้งหมดเลย ทั้งสามคนเลย ไม่ใช่เอาแค่พ่อแม่นะ เอาทั้งพ่อเอาทั้งตัวลูกด้วย เพราะว่าอยู่ในเหตุวิวาทกันทั้งคู่เลย
อืม
แยกสำนวนคดีกันไป ว่าตั้งใจฆ่าเขาหรือเปล่า
ครับ
ถ้าผมเป็นญาตินะ ถ้าเป็นญาติผมผมติดใจเรื่องนี้
อืม
ผมเอาให้หมดทั้งบ้านเลย
คือร่วมกันหรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่เอาแค่เฉพาะแม่นะ
ฮะ ผมว่านะพี่แหม่มคือไหนๆมาออกรายการผมแนะนำนิดนึงแล้วกันผมว่าสิ่งที่พี่กำลังพูดมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เขาฟังพี่อยู่มันเหมือนกับการเป็นการแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆผมขอโทษจริงๆที่ผมพูดคำนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมว่าสิ่งที่พี่ควรจะต้องทำที่สุดคือผมว่าน่าจะเข้าไปขอโทษครอบครัวเขาด้วยความรู้สึกที่จริงใจ
เรายังไม่เคยเรายังไม่เห็นเขาเลย
เข้าใจแต่ว่าผมว่าพี่อาจจะต้อง อาจจะต้องหยุดหยุดในมุมของของสิ่งที่คิดว่าเราถูกกระทำกลัวที่บ้านจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วผมว่าเรามองข้างหน้าถ้ามองมองย้อนไปกับข้างหลังหรือในสิ่งที่พี่กำลังคิดอยู่เนี่ย ผมว่า ตรรกะมันมัน
คือคือวันนี้
มันมันมันอาจจะผิดเพี้ยนนะพี่
แม่ของรปภคนนั้นเนี่ยเขาไปคุยกับลูกเขาไม่ได้แล้ว แต่ของเราอ่ะเรายังไปเยี่ยมแม่ในเรือนจำได้ อะไรคือความแตกต่างกันของเรื่องนี้ผมอยากให้คิดดู
อืม อืม
เราจะเข้าใจว่าคนหนึ่งไม่มีโอกาสคุยแล้วนะ ไม่มีโอกาสพูดแก้ตัวเลยนะว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แล้วแม่เขาก็ไม่มีสิทธิ์เยี่ยมลูกเขาแล้วอ่ะ
อืมคือเข้าใจแหละพี่กำลังอยากจะบอกว่าเออสังคมโซเชียลตอนนี้ที่กำลังถล่มด่าพี่เนี่ยอยากให้เพลาๆหน่อยถูกไหมฮะที่พี่กำลังพูดอยู่เนี่ย
ค่ะ เพราะเราก็หนักอยู่แล้ว
อ่าแต่ทีเนี้ยในมุมของเขาเขาก็มองว่าโซเชียลเขาก็มองว่าทางฝั่งนู้นเขาสูญเสียนะสูญเสียลูกสูญเสียหัวหน้าครอบครัวเขาหนักกว่านี้อีกหนักกว่าที่พี่กำลังถูกด่าอีกเนี่ย ผมว่าวันนี้คือมันอาจจะเป็นวิถีชีวิตที่ต้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้แม่ต้องประกันตัวเท่าไหร่นะที่ตำรวจบอกมา
ตำรวจบอกว่าห้าแสนที่โรงพัก
ครับ
แต่ที่ศาลเรายังไม่รู้
แล้วตอนนี้มีตังค์ที่จะประกันไหม
ไม่มีเลย
แล้วทำยังไง
ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะพี่ไม่รู้กระบวนการทางกฎหมายพี่ไม่มีความรู้ด้านนี้
สุดท้ายถ้าเกิดว่าประกันไม่ได้หรือไม่มีเงินประกันอะไรแล้วสุดท้ายแม่ต้อง ขอโทษนะฮะติดคุก
ก็ต้องตามสภาพอะค่ะ
ตามสภาพ
เราก็ต้องไปเยี่ยมเขาเอา
แม่เป็นหัวหน้าครอบครัวไหมหรือ
เป็นค่ะ
คนที่ทำงานให้จ่ายเงินคือ
แม่
คือแม่แล้วพ่อล่ะแล้วเราล่ะ
พี่ก็มีครอบครัวของพี่แล้วก็มีภาระของพี่
โอเค
แล้วก็พ่อเองเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ครับ
เขาก็ไม่ได้เต็มที่เท่าแม่
อ่ะโอเคนะครับเวลาหมดจริงๆนะฮะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรไหมฮะ
ครับ ถ้าวินาทีนั้นนะครับไม่หยิบมีดขึ้นมาเรื่องจะไม่จบแบบนี้จะไม่มีใครต้องสูญเสียฝากเป็นอุทาหรณ์คนดูทางบ้านด้วยอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์เสียง่าย
ครับ
ต่อให้เรามีของเรามีอาวุธก็ตามเก็บไว้ที่เดิมนั่นแหละไม่งั้นวันหนึ่งเนี่ยสภาพจะเห็นคนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งต้องติดคุกไม่รู้จะทั้งชีวิตหรือเปล่า
และอีกคนหนึ่งต้องออกมาพูดแบบนี้
ครับ
<laughs> นะฮะเอานะครับก็เดี๋ยวไปดูกันไปนะผิดว่าไปตามผิดนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ